เมย์ รัชนกอินทนนท์เปิดใจหลังเดินทางกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองของไทย ภายหลังสร้างประวัติศาสตร์บุกไปคว้าแชมป์แบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์เป็นรายการที่ 3 ติดต่อกันภายใน 3 สัปดาห์ เป็นคนแรกของนักแบดมินตันหญิงโลก ในรายการสิงคโปร์โอเพ่นเมื่อสุดสัปดาห์ พร้อมขยับอันดับขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกได้เป็นครั้งแรก โดยรัชนกบอกว่ามาถึงตอนนี้แล้วเธอพร้อมกับคู่แข่งทุกคน และมั่นใจว่าจะสามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกประวัติศาสตร์เหรียญแรก ให้กับสมาคมแบดมินตันไทยในการแข่งขันโอลิมปิก ที่นครริโอเดจาเนโรของบราซิลในเดือนสิงหาคมนี้ได้อย่างแน่นอน
ค่ะก็ตะวันคือหนึ่งกำลังใจของเมย์ค่ะ แต่ว่า มันก็มีคนหลาย ๆ คนอย่างคนไทยแฟนกีฬาหลาย ๆ คนค่ะ ที่คอยให้กำลังใจเมย์เมย์ก็รู้สึกว่า ทุกคนสำคัญค่ะแล้วเมย์เองเมย์รู้สึกว่าทุกคนก็อยู่เคียงข้างเมย์เหมือนกันค่ะ ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเมย์มั่นใจค่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจในการที่ จะไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมเมย์คิดว่าเมย์ต้องมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ